สวัสดีค่ะวันนี้แม่มาแนะนำนะคะ เพิ่งเคยทานครั้งแรกนะก็ไม่รู้นะ เป็นลำไยอบแห้งเห็นไหมคะ เห็นไหมอ่ะมัน คือมันมันป้ายมันไอ้นี่นะ เพราะว่าเรากล้องมัน มันคือลำไยอบแห้งสีทองนะคะ เป็นของฝากนะคะ มาจากเชียงรายเลยนะ อ่าใช่จังหวัดเชียงรายอำเภอแม่อำเภอพานค่ะ ลำไยอบแห้งค่ะ ไม่เคยกินเลยนะครั้งแรกนี่ได้มาถุงใหญ่มาก น่าจะประมาณกิโลได้มั้ง ลองแกะดู ลองชิมกันนะคะ นี่ชิมให้ดูเลย ปกติลำไยที่เราทานน่ะ ก็จะเป็นแบบ อบแห้งมาเลย คือสีจะเห็นนะเป็นน้ำตาลหรือสีเนื้อสีทองใช่ไหมคะ ก็คือจะแกะมาแล้ว แต่อันเนี้ยเป็นแบบมีเปลือก งงค่ะ นี่ค่ะ ขออนุญาตใช้ปากนะ อ่ะเดี๋ยวช่วยเช็ดตรงไหนก็ได้ เดี๋ยวจะหาว่าไม่สะอาด จริงๆอะปกติคือก็ปากกับมือเนี่ยค่ะ อยู่บ้าน นี่นะคะ เช็ดสักหน่อยนะคะ ใหญ่มาก เห็นไหม ใหญ่ นี่ค่ะ เช็ดลองเช็ดนิดนึงนะ นี่เลย เม็ดเขาเห็นไหมทุกคน เห็นเปล่า กล้องโฟกัสไหม อ่ะ ไม่ดูนะคะ กัดนะ อืม วิ น้อยนึงค่ะ ลูกมันน้อยนึง เห็นไหมคะ จะโฟกัสยังไงจะเห็นชัด เห็นไหมคะ อ่ะ ลองดู มันมีเปลือกแล้วก็ต้องมีเม็ดข้างในเนาะ นี่ค่ะ แกะออกมาแล้ว อืม มีเม็ดจริงๆด้วย อืม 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 แต่หวานนะคะ หวานมาก อืม เนี่ยเม็ดเขา เม็ดเลยค่ะ หวานเลย หวานเหมือน เรากินลำไยสดอะค่ะ แต่มันเป็นแบบแห้ง อืม ไข่เม็ดนึงนะ เช็ดกัน นี่ค่ะ นี่เลย เป็นแบบนี้เลยทุกคน เคยกินเหมือนกันครั้งแรกนะเนี่ย เป็นเห็นไหมคะ จะเป็นเม็ดแบบนี้เลย นี่ ปกติเราเคยกินแต่เป็นแบบที่มันแกะมาแล้วไง อืม เนื้อหนานะ หวานมากค่ะ ช่ำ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  จะลำบากในการแกะหน่อยเนาะ แต่ว่าโอเคอะ อร่อย นี่ค่ะ แกะไม่ยากนะ เขาแห้งมันร่อนเลยค่ะ เห็นไหม ร่อนเลย ดึงค่ะ เหมือนเรากินลำไยปกติเลย เพียงแต่ว่ามันเป็นแบบ แห้งๆหนึบๆ ไม่มีน้ำเยิ้มแต่หวานมาก อืม อืม เคี้ยวหนึบๆเลยค่ะ ให้ได้ ลำไยอบแห้งค่ะทุกคน อร่อย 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 ของฝากนะคะ ได้มา อืม